หนุ่มวัย สามสิบ ปีขับรถกระบะตกคลองถูกอัดคาพวงมาลัยค่ะ เมื่อเวลา หนึ่งนาฬิกาวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พันตำรวจตรียุทธนาจันทร์สุริยา พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรยางชุม รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุรถยนต์กระบะตกลงไปในคลองบนถนนทางหลวงชนบท สายบ้านบนบ้านยางชุม บริเวณจุดตัดคลองชลประทานบ้านหาดขาม หมู่ สาม ตำบลหาดขาม อำเภอกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสยังติดอยู่ในรถ จึงรุดไปตรวจสอบพร้อมด้วยกู้ภัยมูลนิธิหลวงพ่อในกุฏวัดกุยบุรี และกู้ภัยตำรวจทางหลวงจุดกุยบุรี ที่เกิดเหตุอยู่ในคลองชลประทานซึ่งเป็นคลองปูนขนาดใหญ่ ที่รับน้ำจากเขื่อนปราณบุรี พบรถกระบะอิซูซุสีน้ำเงินทะเบียนบใบไม้บใบไม้หนึ่งสามห้าสี่ประจวบคีรีขันธ์ มีรั้วเหล็กด้านหลังตกลงไปในลักษณะขวางคลอง ด้านหน้าชนกับผนังปูนจนยับเยิน ภายในรถพบคนขับถูกแรงกระแทกอัดติดกับพวงมาลัย จนพวงมาลัยยุบไปติดคอนโซลรถตรวจสอบตามร่างกายไม่พบบาดแผลแต่ได้รับบาดเจ็บจากการกระแทก ประตูรถเปิดออกไม่ได้ กู้ภัยต้องใช้อุปกรณ์งัดนำร่างคนขับออกมาจากซากรถ และนำขึ้นมาจากคลองอย่างทุลักทุเล ตรวจสอบไม่พบการเต้นของชีพจร จึงได้ประสานขอความช่วยเหลือหน่วยกู้ชีพโรงพยาบาลกุยบุรี และในระหว่างนั้นได้ทำการปั๊มหัวใจจนกระทั่งหน่วยกู้ชีพมารับไปส่งให้แพทย์ดำเนินการช่วยเหลือ แต่ไม่สามารถยื้อชีวิตไว้ได้ ทราบชื่อต่อมาคือนายสันติภาพเอมโอดอายุ สามสิบ ปีชาวบ้านรวมไทยหมู่ เจ็ด ตำบลหาดขาม อำเภอกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าที่ข้างราวสะพานมีร่องรอยของรถชนกับกาดเลน จนพังและตกลงไปในคลอง ซึ่งบริเวณจุดเกิดเหตุเป็นเส้นทางตรงไม่มีโค้งแต่อย่างใด และในช่วงเวลาเกิดเหตุเป็นเวลาที่ดึกจึงไม่มีใครทราบว่าเพราะสาเหตุใดรถกระบะของนายสันติภาพ จึงเสียหลักตกลงไปในคลองจนเป็นเหตุให้ตนเองเสียชีวิต ซึ่งพนักงานสอบสวนจะทำการตรวจสอบหาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ต่อไป